โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเตรียมของแล้วครับ ก็จะมีอุปกรณ์ที่เราได้เตรียมไปก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ขาตั้งกล้อง อุปกรณ์กล้องและอุปกรณ์ไฟนะครับ แล้วก็จะมีพ็อปในเรื่องของฉาก วัสดุในการประกอบฉากอีกนิดหน่อย เอาขึ้นรถแล้วไม่รู้จะพูดอะไร อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ฉากที่เราจะเตรียมไป เราก็เลยต้องระมัดระวังมันหน่อย เดี๋ยวก็จะไม่ได้ใช้ซะ อ่า ยังไม่คัด
ครับ เสพยาบ้ามา ยังไหวอยู่ไหมครับ เออตอนนี้ก็ถึงทางเข้าแล้ว สวยมาก
อืมบรรยากาศโอเคนะ
เอออยากให้ที่บ้านเรามีทางเข้าแบบนี้นะ
ใช่บางนาตราด ทำไมถึงชื่อว่าภูเตงหลายหลายคนน่ะถ้าเป็นคนใต้หรือหรือมันเป็นศัพท์ใต้ปะ
อ่า ผมไม่รู้ว่าไม่เคยได้ยินศัพท์คำนี้อ่ะ
ภูเตง
ภูเตง
ประวัติจริง
อา
ๆ แล้วอ่ะคือมันมีแฟนคู่รักคู่หนึ่งอ่ะไปเที่ยวกัน
อา อา
แล้วทีเนี้ยชวนกันไปแบบเธอจะไปทะเลหรือว่าเธอจะไปภูเขา
อา
แล้วก็เลยแฟนก็เลยบอกว่าไปภูเหรอเตง
นี่แหละเป็นที่มา
ค่ะ
ฮัลโหลเฟิร์นครับ
ค่ะ
ตอนนี้พี่เดินทางมาถึงตรงทางเข้าแล้วแล้วเจอสะพาน
ลุงไข่เอียด
ลุงไข่เอียดปะ
ลุงไข่ละเอียดอะไรเนี่ย
เออขึ้นมาทางนั้นเลยค่ะ แล้วก็มันจะมีคาเฟ่อยู่ซ้ายมือนะอย่าตรงขึ้นไปลงน้ำนะ
ตรง
เลี้ยวซ้ายโอ้โหดูท้องฟ้าโอ้โหสวยจัดภูเตง
เอียด จอดได้ตรงเนี้ยจากสายตาแล้วประมาณหนึ่งสองสามสี่หมื่นคันคือ
รอบตอนนี้
หมื่นคันนะตรงเนี้ยที่จอดได้อะลงไปตรงนู้นได้อีก อยากรู้อะครับความหมายของชื่อภูเตง
เออ
ตรงนี้เขาเรียกห้วยเตงใช่ไหมถึงทีนี้แม่บอกว่าห้วยอ่ะคือที่ต่ำ
อ่า
อ่าคำว่าที่ต่ำนี่คือเราทำกิจการอะไรเราก็อยากให้มันขึ้นสูงไว้
ก็คือภู
อืม
อ่าแม่ก็เลยเอาคำว่าภูภูก็ความหมายว่าคำว่าภูนี่คือที่สูง
ที่สูง
ครับ
ที่สูงก็ตรงนี้ให้มันควบคู่กับว่าตรงนี้เขาเรียกห้วยเตงก็เอาคำว่าภูเตงเข้ามาใส่
อ๋อ
อ่า
ก็คือเอาสองคำมา mix เข้าหากัน
ใช่เป็นภู
ผิดจากที่ผมคิดไว้ก่อนหน้านี้มาก
เธอจะไปทะเลหรือว่าเธอจะไปภูเขา อ่า แล้วก็เลยไอ้แฟนก็เลยบอกว่าไปภูเหรอเตง
โอเค ซึ่งเราก็เดินทางจากกรุงเทพนะมาตั้งแต่เมื่อคืนนะ ตั้งแต่ตอนเที่ยงคืน แล้วเราก็มาถึงที่จังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยตอนประมาณเที่ยงนะครับ แล้วเราก็เข้ามาที่ภูเตง Coffee and Bistro นะครับ นู่นคุณไอเขากำลังจะ block shot แสงแดดที่จริงใจมากๆ พอมาถึงเนี่ยในการถ่ายสถานที่เนี่ยเราก็จะดูทิศทางตำแหน่งของแสงนะว่า พระอาทิตย์ขึ้นตรงไหนและตกลงตรงไหน ตอนเช้าเราจะได้รับมือกับสถานการณ์ได้ถูกและควรจะตั้งกล้องในตำแหน่งตรงไหนนะครับ
ใช่ เอาอีกแล้วนู่นฝั่งซ้ายเว้ย เจอ
โทรเรียกประกันดิ
ทุเรียกกันชนเรียกคู่กรณีหนี ตอนนี้เลย
คือตอนนี้เรามากันทั้งหมดสองคนนะครับ แล้วก็ ผู้ช่วยผมเนี่ย คุณแฟนเนี่ยเขากำลังจะนั่งเครื่อง
ตอนนี้เวลาหกโมง เป็นไงบ้างครับ
สวัสดีวันนี้ ลิ้น
บอกใช่
ลิ้นยังแบบ กระดกยากอยู่
นอนเต็มอิ่มละ
วันที่สองครับมันตอนนี้คาเฟ่ยังไม่เปิดนะเพราะว่าเราเข้ามาเช้ามากๆตอนนี้คุณไอเขาก็กำลังจะเช็คแสงเพราะว่าเมื่อวานรู้สึกว่าตอนเช้าเนี่ยแสงมันน่าจะสวยแต่ว่าตอนนี้เป็นเวลาก็หกโมงสี่สิบห้าแล้วแต่ว่าพระอาทิตย์อะมันติดก้อนเมฆอยู่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างในการถ่ายสถานที่พวกนี้มันค่อนข้างที่จะแบบเป็นปัญหาอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถควบคุมได้เราก็จะต้องไม่ว่าจะขึ้นมาแล้วเจอในสภาพแสงแบบไหนเราก็ต้องจะต้องเก็บไว้แบบนั้นก่อนโดยก็ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้จริงๆก็ค่อยมากดในวันพรุ่งนี้แต่คิดว่าวันนี้ยังไงก็ต้องได้เพราะว่าพระอาทิตย์มันต้องขึ้นเหนือหัวเราขึ้นไปเรื่อยๆอยู่แล้วแต่ข้อเสียของมันก็คือพระอาทิตย์ยิ่งขึ้นสูงแสงมันก็จะยิ่งแข็งแต่ว่ามันก็จะได้ความสวยในแตกต่างรูปแบบออกไป เต็มตัวเต็มตัวเต็มตัว
อ่าดีเลยไหนๆพี่ก็เดินไปทางนั้นแล้วพี่เก็บสายยางด้วย
ทำไมวันนี้มาทำงานเช้าจังเลยคะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ยตายแล้ว
ด้านนู้นก็โอเคนะทิวเขาดีลักษณะทิวเขาตรงนี้ครับจะเป็นไฮไลท์ที่สูงที่สุดแต่ว่าก้อนเมฆอะยังบังอยู่ มีไอ้นี่เอาไว้เขี่ยเอามือเข้าไปหยิบอีก
ขอโทษครับ
ข้าวมันดูดำมันดู
ยู ตรงนี้คือ
ไอ้อ่ะหนูหนูแทะหนูแทะ
เอเจนซี่ของทีม SEASKY ครับ อันนี้คือกำลังขายงานโปรเจกต์ลูกค้าต่อไปอยู่
ต้องวางข้างๆแล้ว พี่บีมทุกคนเขามองกล้องกันเรา <laughs> น่ากลัวมากเลย
อีกตัวนี้มันซิ่ง item ยุคเด็ก เก้าสิบ
นี่
เนี่ย ในระยะ
อุ้ย เย็นโต
ไง เป็นไงอะงงเลยงง
เฮ้ย
ฟุกฟุกอันนี้ฟุกอันนี้ฟุกแล้ว
น้ำอะไรน้ำเก๊กฮวย
ใช่เป็นเป็นน้ำสมุนไพรที่จริงแล้วอ่ะ
ต้องเบาไฟ
สิบแปดนี้มาทานกันนะคะมาเจอกันเยอะๆนะตั้งใจทำทุกจานเลย
กำลังจะสองทุ่มแล้ว ทำอ่า มีสีสัน ในเฟรมก็แบบจะประมาณนี้ สไตลิสต์จากกรุงเทพมหานคร
อ่ารัตนโกสินทร์
สู่นครศรีธรรมราช คือกล้องมันจะละมุนเหมือนในนี้ไหมอะเวลาแบบ export ออกมาแล้วอะ
ไม่รู้เหมือนกัน ก็วันนี้เรากลับมา
สภาพ
ไม่ต่างอะไรถุงเท้าเลยความยับเยิน ตอนนี้เราก็กลับมาถึงที่พักแล้วครับ เป็นอีกหนึ่งวันที่มีอะไรเรื่องราวเยอะแยะมากมาย คุณคิดว่าผมเดินเยอะขนาดไหนถุงเท้าถึงขาดขนาดนี้ <laughs> ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้
สบายสบาย
เราไปดูกันใหม่ on road เจ็ดโมงเช้า คืนนี้ก็รับพักผ่อน
สู้ๆ
เริ่มต้นทำตัวเหมือนแบบ
มาแคปปิ้ง
ก็วันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะต้องเก็บงานกันแล้ว อะไรที่ยังไม่เรียบร้อยวันนี้ก็ต้องจบนะครับ เพราะว่าคิวงานเราดิวมาแค่สองวัน
วันนี้ day อะไรนะ day สาม
แค่ดูอะไรอย่างเงี้ยคือหน้าต้องเครียดขนาดนั้นเลยนะ
แปดโมงกว่า
เออ แปด
เป็นลมแล้วเหรอ
อืมอืมอร่อยไอ้กุ้ยช่าย
เป็นไงนะ
<laughs> ปลาย
จัดจานแล้วก็มีพ็อปมีอ c เซสซอรี่ต่าง
แง่
ไม่บอกหรอกว่าทำอะไรอยู่เราใช้อาหารจริงนะครับแล้วก็ มันก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าอาหารนะรอกันออกไม่พร้อมกันมันก็เลยจะหน้าตาอาหารมันจะแห้งแล้วก็มีต้องมีมีเทคนิคในการเติมซึ่งหลายๆคนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าก็คือการใช้น้ำมันแต่มันก็จะมีประเภทน้ำมันเครื่องเสียงมันดังเกินไปแล้วนะ
<laughs> ผมว่าดังเราก็ใช้น้ำมันนี่แหละในการทำให้มันเงาขึ้น
อันนี้ที่เห็นเนี่ยเป็นเบนซินนะ
เออจริงๆอันเนี้ยไฟจุดปุ๊บติดเลยวะ
ใช่ตอนแรกว่าจะใช้รอนสัตว์
ส่วนเราก็ให้กำลังใจทิ้ง
อันนี้นัว
เมจิ
อร่อย I love มาก
ได้
ว้าว
ใส่พร้อมกัน ไอติมพร้อมคนราดมาพอๆกันเลยนะ ใช่ราดไปเลย โอเค โอเคตักออกเลย
ขอเวลานั่งเอา feel อีกนิดนึง ได้ <laughs>
เลิกกันแล้ว